สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษย์ ลำเพลิน Official นะครับ พี่น้อง ไปหอดหนางานแล้วครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ
เห็นดักไว้ไว้
เห็นดากไวๆนะครับ
แต่ว่าสายไฟกับแวบๆอยู่เนี่ย
ไม่รู้ว่าคันข้างหน้าถ้าไปก็ไปเท่ากันแล้วครับ คันข้างหน้าไปได้เราก็ไปได้แล้วครับพี่น้อง
คันไหนคันนี้ โอ้ยเต็มเต็ม
จ้ะจ้ะโอ้
โอ้ย
นี่ยัง โอ้ย ว่าทันเลย
โอ้ท่านตัว ลีลาอยู่
จับมือไม่ทันเลย เดินจนเจอแน่ ปวดฉี่ฟัง
เราจะจนฟ้าปวดฉี่วะ
อ๋อ อ๋อ เดนาง เอาเอาไปดูนะครับ เราค้นทางหรือเปล่า เออเออ เออ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ
นี่ครับพี่น้องอ่ะนำไปครับตามไปครับตามไป ตามรถบัสไปเรื่อยนะครับ อันนี้ตามหลังเราอีกนะครับขบวนหนึ่งนะครับ เอ่อ
อย่างพวกเลยครับ นี่ครับผมกำลังเตรียมสถานที่แล้วนะครับ ว่างครับว่าง
โอ้ยทรมานเนาะ
ก็ปลาแตกบอกหรือว่าล่างเอาล่างดู
หลังเทฝนนะพี่น้อง โอ้กงหัวชิงลุก <laughs> ชิงลุกเลยครับพี่น้องเห็นทางหรอคนชิงลุกเลยครับ คนชิงลุกหักเว้ยแม่เอา โอ้ยเหล็กเสียวยางครับพี่น้อง
ยองขูดครับ
ง่อมแล้วครับยางเนี่ยเอาขึ้นแน่เนี่ย กระจก เห็นไหมกระจกมันง่ายเห็นไหม
หืม
เนี่ยกระจกขึ้นไหน
รถใต้เดอะเฮง
ตัวซึ่ง เออขอมาหน่อยหนึ่ง เออ พี่น้องตามตุดรถบัสไปครับ อ้าว อ๋ออีกคันหนึ่งมามาห้องนู้น <laughs> ไม่ได้ยิ้มให้เด้อ โอ้ย คนขี้ดูหักปูเอ้ย
พูดแล้วครับพี่น้องพูดแล้วพูดแล้ว อย่าขยับนอนพักสักเรื่องสักหน่อย
อืม
แต่อาจารย์บอกว่านักเรียนต้องนอนพักนะครับ
อ๋อกุ้งเอ้ย อ๋อ วัดบ่เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เขาเขาไปเรียนที่นอกวัดอย่างนี้เลย
เล่นโยอันสำนักสงฆ์ไหม
อันนี้วัดมันเนี่ย
เอออันนี้วัด
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยว
นี่ผมจอดรถเลยปะ
ไอ้ร้านเจเดือนเนี่ย มีหมองจอดบอบอค่ะ
อ๋อจอดเลยปะ โอ้โอ้เดี๋ยว โอ้ชิงลูกหักปูเอ้ย
เข้าไปในสำนักสงฆ์ นี่ก็เป็นโรงเรียน
ท่านผู้โดยสารของผมตอนนี้ก็ นิสัยดีครับ
นี่ครับบ้านน้องเลิงล่ะค่ะนี่คือบ้านน้องเลิง
สวัสดีครับข้อพับแล้วครับ อ่า
นี่แหละค่ะ
อืม
แล้วก็จะเจอไอ้
โอ้เป็นเสียบเนาะพี่น้อง <laughs> อ่าหลังเขามวนครับมวนครับ โอ้ยเมียข่อยปวดขี้ เอา โอ้หาว่าปวดขี้หาว่ามาได้เมียเอ้ยไปเถิดโอ้ยตายโอ้ยตายตาย
อีหยัง แล้วโบกอยู่หันไหม
อืม
แล้วโบกทงเห็นหยัง
บอกติดหมู เอา
สมองคือได้จังได บีบแต่ใส่ลายนี้นะ
โอ้ย เอาแม่เอ้ยปวดขี้
โอ้ยไม่ใช่ปลุกเลเซอร์มันคนบ่มันติดเนี่ย
อ๋อ โอ้โห
ทันบ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
เอา โอ้ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม นะครับพี่น้อง้
โอ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโอ้ยแม่เอ้ย